ก็สวัสดีครับ วันนี้พามาชมช้างป่าสองตัวกำลังปะทะกันอยู่นะครับ ช้างป่าสีดอนะทุกคนไม่มีงานะครับ เราย้ายขึ้นมา บนกระท่อมนะครับ นี่ ไม่มีจังหวะปะทะกันนะครับ ก็จะใช้งวงนะครับ ชนกันนะครับ ไม่กล้าเข้าไปอยู่ใกล้ๆนะทุกคน อันตรายนะครับ อยู่ห่างๆดีกว่านะ เพื่อความปลอดภัยนะครับทุกคน จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีจังหวะปะทะอะไรรุนแรงนะครับ เนี่ยเมื่อกี้นะครับเหมือนจะเดินมาแบบนี้นะครับ ใกล้ๆนะครับทุกคน เริ่มไปไกลขึ้นเรื่อยๆนะ เหมือนจะแบบ ไม่มาฝั่งนี้นะครับ เห็นเราหรือเปล่าไม่รู้นะครับ เนี่ย ตัวด้านบนจะถอยนะครับทุกคน ถอยไปตั้งหลักหรือเปล่านะครับ ไม่รู้นะครับ ก็เห็นถอยขึ้นไป กี่ขั้นนะหลายขั้นแล้วนะครับ นี่ก็เจอปีที่แล้วก็เจอนะครับ ปีที่แล้วก็ ทุกคนจะเห็นอยู่นะครับ น่าจะสองตัวนี้นะครับ ที่ปะทะกันนะครับ ปีที่แล้ว ปีนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะครับ ปีที่แล้วนี่คือเจอกันนี่ปะทะกันไกลมากนะครับ ทุกคน ลงไปหลายหมู่บ้านเลยนะครับ กว่าจะแยกกันนะครับ ปีนี้ก็สองตัวนี้ก็เจอกันครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็แยกกันแล้วและตอนนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับโอ้ยตัวด้านบนเมื่อกี้นะครับหนีไปแล้วทุกคนนั่นหนีไปแล้ว ตัวด้านหลังก็ตามครับ ตามติดๆนะทุกคนเร็วมาก โอ้โหไม่ยอมทิ้งกันเลยครับ หยุดแล้ว ดูทรงเราน่าจะได้เห็นช็อต ปะทะกันจริงๆนะทุกคนไล่ตามขนาดนี้นะครับ ไม่ยอมทิ้งเลยเนี่ยครับ ไล่ตามเลยครับ ตัวด้านล่างเมื่อกี้ นี่ คืนมาแล้วนะครับ อยู่ใกล้ๆตัวใหญ่มากนะครับทุกคน อันนี้เราอยู่ไกลนะครับ ถ้าอยู่สูงต่ำแบบนี้ไม่น่าจะปะทะกันนะ ก็ เจอกันแบบโอ้โหตั้งแต่เมื่อคืนนะครับปะทะกันทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ไม่น่าจะไหวนะครับ ช็อตนี้อาจจะมีให้เห็นนะเนี่ยปะทะกันคือแบบอยู่พื้นที่เท่ากันนะครับ จังหวะนี้จริงจังนะครับเนี่ย โอ้ จังหวะนี้หายเข้าไปเลยนะครับน่ะ เสียงดังมากครับทุกคนแต่ทุกคนอาจจะไม่ได้ยินนะครับ โอ้ถ้ามีงวงถ้ามีงานะครับโอ้โหไม่ใช่งวงสิ ถ้ามีงาเนี่ยคือแบบน่ากลัวอยู่นะครับเนี่ย น่าจะได้เห็นแค่ช็อตเดียวนะครับ
เราเนี่ยเล่ก็
ปีแล้วก็ได้เห็นแค่ช็อตเดียวนะครับแล้วก็แยกย้าย อันนี้เดี๋ยวก็น่าจะแยกย้ายนะครับทุกคน ดูทรงนะครับดูทรงเหมือนปีที่แล้วแน่เลยนะครับ ปะทะคือปะทะจริงๆจังๆช็อตเดียวนะครับ นี่แล้วก็แยกย้ายนะครับทุกคนนะ แยกย้ายกันจริงๆนะครับเนี่ย ไม่น่าจะปะทะกันแล้วนะ ถ้าเดินไปแบบนี้นะครับน่าจะไปหาอาหาร ถ้าอิ่มกินอิ่มแล้วก็ปะทะกันต่อนะครับ